สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้มาตาม แนวทาง ปูธุดงค์ลึกลับครับผม เนาะพี่น้องเนาะ โอ้
โอ้ ทางบ้านกัน สิตกว่าอีกว่า
ครับผม โอ้ ฝนตกคักเนาะปูเนาะ ฝนตก
แม่น
เออ ฝนตกพี่
วันนั้น
เออ
นั่นบ่มาที่ไหน ไอ้นี่นั่น ไม่ได้ สมัยเขาเป็นผู้เดียวนะ
เออ ฝน มันเมื่อติดธุระปูบัดนี้บ่รู้ว่าสิไปกัน ฝนก็เลยมาตกสองสามมื้อ ก็เลย โอ้ย เอา ญาติ FC รอคอย เพราะว่า 606 ก็สามตัวแตกเนาะปูเนาะ ทั้ง 94 งวดนั้นพี่น้อง เขาทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง 73 นะปู
แม่น
735 แม่นบ่ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง ชุด 735 ถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องเด้อ
ผู้ก็ยังลืมคือกัน บ่เขียนไว้แล้วก็หาก็บ่เห็นแหม
เอาชุด 735 <laughs> เอาชุดสามตัวพี่น้อง
บ่เห็น
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาปู่ให้แล้วพี่น้อง กระดาษแอดมินก็มันถืกน้ำเนาะ ปู่ให้ 703 จังซี่แหละ แล้วก็ 735 เนาะ ไปออก 37 เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาลูกศิษย์ลูกหาว่าได้ปู่ได้โชคหมานบ่
เอ้า เขาเจ้าก็ได้อยู่ ทางเจ้าเขาเจ้าก็ได้อยู่คนละหมื่นสองหมื่นอยู่
โอ้ 37 อยู่บ่ปู่
แม่น 37 นี่
พอปู่ให้พี่น้อง
37 ก็เป็น 62 เด้
62 ก็ได้บ่ปู่
62 เอ้า ปู่ให้ก็ 62 92
โอ้ ชุด
14 นี่เด้
โอ้ ชุดสองตัว
ชุดสองตัว
โอ้ โอ้ พี่น้อง กระดาษแอดมินมันหายพี่น้องเนาะ ไปถืกบุญถืกฝนเหมือนเนาะ ของเก่าก็เลย
เขียนไว้เด้อ
เขียนไว้อยู่ปู่ แต่ว่ากระดาษถืกน้ำไหม แต่ว่าจำได้ชุดว่าหันคนรอสามตัวเนาะ ปู่ให้ 735
ไอ้ตอนชุดนี้อัน
อ่ะ
พอดีกับมันทานเลขกันวิ่งของเสี่ยเล้ง
ครับผม
ได้ฮอดเลขวิ่งเด้ง
โอ้
ไอ้โทรไปถาม ผอ.แล้ว
อ่ะ
เพราะว่า ไอ้บอกกัน ผู้คันนี้เรื่องจะเล่นเลขวิ่งว่าที่ว่า
อ๋อใครที่
แต่ว่า เลขวิ่งมันมีสองตัวเด้งวดเนี่ยพอว่า
โอ้ เอาที่มีสองตัวปู
ไอ้มีสอเขียนไว้ไป
เอาเดี๋ยวเตรียมปากกาแป๊บหนึ่งเลยพี่น้องเด้อเอาใครที่รอเลขวิ่งพี่น้องเลขวิ่งชุดนี้เขาเจ้าได้เงินล้านเงินแสนมาทุกงวดเนาะ
ไอ้
โอ้
ข้าเจ้า พอวอนโทรไปถามมันอยู่อันพุ่นละ เราก็3 เดือนพุ่นนี้เราจึงสิกลับมา
โอ้ เอา
เราไปเรียนน้ำหลานอยู่ต่างประเทศเลย
อยู่ใส่
พอวอนเลยมี มือโทรติดต่อเราอยู่
ครับผม
เรา งวดนี้ ศูนย์มาเอ้ยเน้นศูนย์แต่ว่าร่องเก้า
เน้นศูนย์รองเก้าใครอยากวิ่งเนาะปูเนาะ
แมน
ผู้ใดมักวิ่งพี่น้อง เน้นศูนย์ เน้น ศูนย์ร่องเก้า
แต่ว่าเงินสามตัว ว่าท่านใด ผู้เฮ็ดได้แค่สองตัวได้ 17กับ26สองตัว
ชุดสองตัว17แล้วก็ สอง
27
ตัวไหนก็ปู
16แล้วก็27
อ๋อ16 27พี่น้อง16 27
แต่ว่าไอ้ ชุดงวดแรกๆที่เจ้ามา ไปกว่า
อะไรก็ปู
เจ้ามา วัดจะเทียบไปกว่า
ยังพี่ยังงานปูงวดนี้พ่อได้ไปจักถ้าได้ต้องงวดพร้อม
อืม ถ้า
<laughs>
ไอ้ต้องงวด
มันมีตัวไหนปู
มันมีสามหาง
ต่อ
มี
ครับ
660แล้วก็ก้อน06แล้วก็07 09
06 07
06 09
09พี่น้อง
มีตัวนี้ ไอ้ แต่ว่า ใจบุญมันเอาไปแต่วันที่2คุณบอกแต่ เรียกว่าแล้วได้ตกมือแล้วมาเอา
เอา เขาเจ้าโทรมาเอาไปแล้วไปบอกปู
แล้วเป็น มือเลขออกให้วางตั้งไป
เอาแต่ว่าสรุปแล้วก็มี มีหาคู่เนาะปูเนาะที่ปูให้มานี่เนาะ
มีเท่านี้ล่ะ
ติดศูนย์
มีโอกาสนะที่เจ้าเข้ามาเดี๋ยวจังว่ากันไหม
โอ้
เอาไปเสี่ยงมันกัน ไอ FC ไปเสี่ยง
เออ <laughs>
อาเจ็ดเขาเจ้ามักคือบ่มัก
เอาปูชุดสามตัวบ่ได้เฮ็ดบ่หรือว่าบ่ได้ปล่อย
เอาสองตัวเดี๋ยว ผลงานเจ้าสินั่นก็หลายมือหรอก
เออพี่น้อง <laughs> ปิดไปก่อนปิดไปก่อนให้ฝนเศร้าก่อนไปเอาคักๆรถปูว่า
อุบิบไว้ก่อน
อุบอิบไว้ก่อนเอาปู มีตัวเน้นบ่นี่ชุดนี่ชุดนี่ ชุดสองตัวนี่
เน้น สองตัวนี่เน้นแต่08
เอ้า
เน้น08กับ09สองตัวเนี่ย08กับ09
โอ้เอ้ามันจะมี06 07 09ด้วยเหรอปูมี08พร้อมบ่
แม่น
โอ้
มักสองตัวนี่พอเลี้ยงปูมัก
08 09แล้วปูเนาะ
06ก็บ่แน่เด้อันเพราะว่าเก้าว่าเป็น6ก็ได้
กลับหัวตี
ชื่อคู่กันนั่น เมื่อละงานนั้น หลานมันเอาไปเสี่ยงมันว่า92มันสิเป็น62มัน
อืม
ไม่มันเสี่ยงมาออกดูปานนั้นอัน มันเอาไปเสี่ยงมาได้ก็เป็น
อ่า
ฝันว่าได้ไปตีตั้งนาฬิกา
โอ
บ่ซื้อ้น้ำดอกไม่บ่ซื้อน้ำจักบาท
ครับผม
ออกมา 62ของมันนี่ดีเนี่ย <laughs> โอ้ย
อ่า
โอ้ มันเสี่ยงเลยเก่งเก่ง
อ่ะ
สติดีอยู่มัน
เข้าเจ้า
แต่ว่าเก่ง
ได้เลขนะปูไปแล้วเขาเจ้าเอาไปเสี่ยงฝันเนาะเบิ่งเนาะปูเนาะบ่
แม่นแต่ว่างวดนี้
อ่า
ให้มันเอาอัน16กับไป09ไปเสี่ยงเบิ่ง
อ่า
ก็เลยโทรถามมันอยู่
โอ้แต่ปูให้16กับ09ไป
แม่น
โอ้ อืม
ว่ามันนั่นเสี่ยงดีนะ
อ่าปู
เป็นอันเสียพวกฝันมันเช่นว่า ซื้อจักได้10 บาท20 บาทก็บ่ เสียหายบ่ซื้อน้ำจักบาทเนี่ย
อืม อืม
อัน62
อ๋อพี่น้องสูตร
มัน ฝันมาแต่หม่องเก่าหลายผู้เลยบ่เสี่ยงเนี่ย
<laughs> เอาสำหรับสูตรสามตัว รอรับปูเนาะ
มันสามตัวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวหาจะ ผลงานผลกันต้องตกหาที่โตมาเดี๋ยวสิบอกดอก
อ่ะ เอา เอาครับผมเนาะ
ตัวมันหมันสู้ๆทุกคนเนี่ยทุก
ครับผม
FC เฮา
เอาครับครับครับเอาขอบคุณปูหลายๆครับผม
สาธุสาธุ
เอาพี่น้อง ปู่ธุดงค์ลึกลับครับผม 606 สามตัวแตกแล้วก็ 94 งวดที่ผ่านมาเนาะ 37 แล้วก็ 62 ยังมาแตกอีกพี่น้องเนาะ เอางวดนี้ใครที่รอครับผมเนาะ ปู่ธุดงค์ครับผม ลึกลับครับ ฝนตกพี่น้อง ทางช่องไปมันจะไปทำข่าวบ่ได้ ไปก็สิเสียงฝนเสียงหยังเนาะ ก็สิเอฟซีก็สิบ่ได้อีก ชัดเจน เสียงบ่ได้ชัดเจนอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอให้รอติดตามสามตัวพี่น้อง รอติดตามสามตัว สำหรับปู่พี่น้องเนาะ ธุดงค์ลึกลับดีพี่น้อง เอาชุดนี้ใครอยากเอาไปเสี่ยงเบิ่ง ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ให้เฉพาะสองตัวมาก่อน สำหรับสามตัว รอโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮงเฮงปังปังทุกทุกท่านครับเนาะ โชคโชคมันหมานครับ